สวัสดีทุกคนในช่อง One Day with famframe นะคะ ทริปนี้ได้เวลาไปเที่ยวกันอีกแล้ว จะพาไปเที่ยวที่เวียดนาม แล้วก็ขึ้นไปนอนบนบานาฮิลที่ได้ feel ยุโรป แล้วก็จะลงไปแวะที่ดานังกินอาหารทะเลแบบสดๆ พร้อมกับเข้าผับที่เวียดนาม เอ๊ะ ทำไมเขามีลูกโป่งลอยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย การเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราไปกัน 4 วัน 3 คืน แล้วก็ใช้บริการไกด์ท้องถิ่นพร้อมกับรถตู้คู่ใจ 1 คัน เพราะรอบนี้เนี่ยเรามากันแบบครอบครัวจึงต้องการความสะดวกสบาย ใครสนใจเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับไกด์นะคะ สอบถามได้เพราะว่าคนนี้เนี่ยดีอยากจะบอกต่อมากๆค่ะ
ลงเครื่องมานะคะ แวะกินข้าวก่อน ไปเข้าไปแล้ว
ไม่รู้ อ่านไม่ออก ไม่ให้แม่งหรอก1.3 ล้านประมาณ2,000กว่าบาท
ใช้บิลออกมาเท่าไหร่คะ
1,300,000
เป็นเงินไทยอยู่ที่
67,000 2,000
2,000 กว่าบาท อาหารโดยรวมกินได้ก๋วยเตี๋ยวก็คือเหมือนกับบ้านของเรานั่นแหละ แต่ว่าเนื้ออ่ะเหนียวไปหน่อย ส่วนไก่
จะนอนในก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อร่อยทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนของเราอร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยว เยอะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
แค่เส้นก็ต่างกันเยอะแล้ว
เส้นอะไรเร็วเดี๋ยวจะได้ขึ้นมาตรงนี้ได้ขึ้นมาตรงนี้
มังกรคู่ไง มังกรคู่ไง
<laughs> สั่งซื้อได้นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อ
มาเวียดนามก็ต้องมากินกาแฟนะคะ แต่ว่ายังหาร้านถูกใจไม่ได้ ขับผ่านเจอร้านค่อนข้างที่จะ ตามสไตล์ของเรา แต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็นร้านกาแฟของโรงแรม อาจจะไม่ใช่กาแฟที่แบบ specialty ของเวียดนามสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราชอบวิวก็เลยมาว่าตรงนี้มันอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแม่น้ำ นี่ที่จริงเรามีแผนที่จะขึ้นไปบนบานาฮิลวันนี้กะว่าลงเครื่องมาแล้วก็จะขึ้นไปเลย แต่ในที่สุดแล้วแวะกินข้าวจ้า แล้วก็แวะกินกาแฟ แล้วก็อยากกินกาแฟอีกร้านนึงด้วยนะ ก่อนที่จะขึ้นไปแต่ว่าเราไม่รีบเพราะว่าเรามาชิล
ได้เวลาขึ้นบานาฮิลกันแล้ว ขับรถจากในเมืองดานังเนี่ย ขับไประยะทางเนี่ยไม่ไกลนะ แต่ว่าเขาขับได้แค่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แต่ว่ามันเลยให้ความรู้สึกเนี่ยนานเหลือเกิน ช้ามากกว่าจะถึง แล้วรถของเรานะคะ ก็มาส่งตรงทางขึ้นกระเช้าได้เลย เพราะว่าด้านบนของบานาฮิลเนี่ยไม่สามารถเอารถขึ้นไปได้
นี่คือจุดขึ้นกระเช้าไปซันเวิลด์ด้านบนนะคะ เราถ้ามารถตู้เนี่ยเขาก็จะมาส่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็ซื้อบัตรขึ้นไป แต่ถ้าไปรถบัสเนี่ยเขาจะจอดอีกที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะพักข้างบน ก็ยังคงต้องซื้อตั๋วขึ้นไป แต่ว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าประมาณครึ่งนึงมั้ง ปกติน่าจะ1,000กว่าบาท แต่ว่าอันนี้น่าจะเหลือประมาณแบบ800 700กว่าบาท ไป เดี๋ยวขึ้นไป น่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนิดๆ ข้างบนจะมีโรงแรมเดียวชื่อว่า Mercure Hotel banahill ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านของฝรั่งเศสเนี่ย แต่ว่าห้องมันจะมีเยอะมาก ก็จะแบ่งออกเป็นตึกต่างๆนะ คือตอนที่เราจองเนี่ยเราจะไม่รู้ได้เลยว่าเราจะอยู่ตึกไหน แต่หลังจากที่เฟรมมาถามมาแล้วนะ เขาบอกว่า ขนาดของห้องหรือประเภทของห้องเนี่ย มันก็จะแบ่งตึกอยู่แล้ว ซึ่งเราได้ตึกที่เช็คอินเลยก็คือ The Paris ได้ไปเที่ยว Paris อีกแล้วจ้า ใช้เวลา 25 นาทีก็จะไปถึงห้องพักนะจ๊ะ เย่ เมื่อกี้นี้ที่เรานั่งขึ้นมาเราจะเห็นว่ามันมีกระเช้าหลายสายมากๆ แต่กระเช้าแต่ละสายเนี่ยจุดปลายทางเขาก็จะไปกันคนละที่นะคะ อย่างพี่ไกด์เขาเล่าให้ฟังว่าอย่างอันที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนที่มาพักโรงแรมก็จะขึ้นสายนี้ก็คือของเมอร์เคียว แต่ว่าถ้าคนจะไปพักที่ไม่คนจะไปเที่ยวที่สะพานมือก่อน หรือคนที่จะไปเที่ยวที่อื่นก่อนเนี่ยก็จะขึ้นคนละสายแล้วมันก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางเลย โดยที่ไม่ต้องมาต่อกระเช้าไปเดินไปเดินมามันก็จะใกล้จุดหมายปลายทางมากยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นใครที่พักข้างบนเมอร์เคียวก็แนะนำสายนี้ เพราะว่าเราก็ขึ้นตรงกับเมอร์เคียวแล้วก็จะมีคนเข็นกระเป๋าให้ด้วยแบบนี้มาถึงก็คือร้านเบียร์เลยจ้า มีคนยิ้มไปหมดแล้วร้านเบียร์เลยจ้า เป็นไงจ้าร้านเบียร์เลยจ้า ร้านเบียร์เลยจ้า เป็นไง
แล้วกินเบียร์ได้ปะ
แล้วเป็นไง แล้วกินไหม
เอาซะหน่อย
ป้าจัดการ ใครจะเมา
ไม่มี
ใครจะเมา โอ้ยสวย
มันเป็นลานเบียร์แต่นุ่นกินเบียร์ไม่ได้
มีคนเตรียมเมาแล้ว
ป๊าป๊า
คนนี้ <laughs> คนนี้ค่ะ
เปลี่ยนรองเท้าให้เดินสะดวก
แต่เอ๋ได้เวลา room tour แล้วนะจ๊ะนี่คือห้องที่อยู่บน banahill ของเมอร์เคียวนะคะ ห้องที่เราอยู่เนี่ยเป็นไซส์ deluxe ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทในช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่เฟรมมา นี่คือห้องน้ำก่อนเลย ก็ มีแค่นี้แหละ อันนี้แยกโซนห้องอาบน้ำกับสุขา แล้วก็อ่างล้างหน้าไม่มี อ่างแช่ แล้วก็มินิบาร์ มี ชุดอาบน้ำให้นิดหน่อยมินิบาร์ใดๆแล้วเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องนอนเลย นี่ก็คือเตียง และ <laughs> นี่ก็คือโซฟาหนึ่งอันแล้วก็สามารถชมวิวได้ ไม่รู้แต่ว่าวิวก็คือเป็นร้านวิวเมืองไม่ได้มีอะไรมาก มีแค่นี้เลย แต่ว่าห้องเราติดกับห้องน้องก็สามารถเป็นห้อง connect ได้ด้วย แต่ว่าทุกห้องที่โรงแรมแห่งนี้นะ ไม่มีห้องไหนมีอ่างอาบน้ำเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาแบบเช็คอินง่ายๆ แล้วก็ขึ้นห้องง่ายๆ แนะนำว่าเป็นประเภทห้อง deluxe ก็จะอยู่ตึกเดอะปารีสตึกนี้เช็คอินปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาบนห้องได้เลย ซึ่งห้องนี้นะคะอยู่ที่ชั้น2ไปพักแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปเดินเล่นกัน นี่คือตึกที่เราพักนะคะ ชื่อว่า Hotel de Paris ซึ่งเคยไปพักที่ปารีสมาแล้ว ใช่ไหม แล้วก็มาอยู่ตึกนี้เลย แล้วก็เยื้องมานิดเดียวก็คือสิ่งที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ หน้าโรงแรมเลย และหันมาอีกฝั่งหนึ่งจุดนัดพบซันเวิลด์และข้างหลัง โลกๆอันนี้ก็คือสวนสนุก เฮ้ยมันก็ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่มาแล้วมันก็เดินเล่นในเมืองได้ ชิล
เช็คอินเรียบร้อยแล้ว พี่ไกด์ก็จะพาเราไปแนะนำจุดต่างๆ บน banahill ก่อนเลย เพราะข้างบนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเมืองอีกหนึ่งเมือง จะมีทั้งจุดถ่ายรูปร้านอาหารแล้วก็โซนเครื่องเล่นด้วย
มีจุดเช็คอินใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดเมื่อวันเกิดของเรา 14 กรกฎาคม ซึ่งมันเป็นวันชาติฝรั่งเศสไงเฟรมคิดว่าเขาน่าจะถือฤกษ์งามยามดี เพราะว่าบนเนี้ยเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสใช่ไหม แล้วก็ มีเหมือน มันเป็นจุดถ่ายรูปเฉยๆเหรอคะ ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ทาดา
เดี๋ยวเขาจะมีเปิดร้านกาแฟอยู่แถวนี้ด้วยครับ ตอนนี้ทำยังไม่เสร็จ
เหมือนลูฟไหม แต่ว่าลูฟมันเป็นสามเหลี่ยมแบบ เหลี่ยมๆเลย แต่ว่าอันนี้มันมีความมนๆอ่ะเหมือนหน้าหนูเหรอ นี่คือทั้งหมด เราอยู่ตรงนี้ อุ้ย เมื่อกี้เราเดินมาจากไหนอะนี่เหรอ ใช่ เราเดินมาจากอันนี้
อะไรอะไร
เราเดินมาจากอันนี้ไง แล้วก็ลงมาข้างล่าง
ใช่
แล้วก็มานี้ นี่คือภาพรวมถ้าเขาจะสร้างเสร็จทั้งหมด แต่ตอนนี้ยังเสร็จไม่ครบทุกเฟสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีอันนี้ที่สามารถเช็คอินได้ อันนี้เสร็จยังอะ ร้านอาหารข้างบนเนี่ยส่วนมากจะปิดแค่5 โมงเย็นเท่านั้น ตอนเย็นเลยเงียบกริบเพราะว่าเขาเอาไว้รับนักท่องเที่ยวที่เป็น day trip ขึ้นมา แล้วกระเช้าเนี่ยมันจะหมดช่วงประมาณ4 โมง5 โมงเย็นก็เลยปิดร้านเหลือเพียงแค่ร้านในโรงแรมกับส่วนที่เป็นร้านเบียร์ก็จะปิดแค่3 ทุ่มเท่านั้นเช่นเดียวกัน
นู่นคือประตูเข้าไป
เหนื่อย
และคืนแรกของเราก็ตัดสินใจกินอาหารกันแบบเบาๆกันที่ร้านเบียร์ของกินที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกไส้กรอกบาร์บีคิวขาหมูรมควันเป็นอาหารง่ายๆ แล้วก็เน้นไปที่เบียร์แต่ข้างบนเนี่ยเขาจะขายเบียร์นอกนะ แบรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อรุณสวัสดิ์วันที่2ค่ะ วันนี้เราอยู่บน banahill นะคะ เมื่อคืนเรานอนที่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าจะตื่นเช้า แล้วก็มาเก็บบรรยากาศที่คนยังไม่เยอะ เพราะว่าหลังๆจะมืดแหละ <laughs> เพราะว่าหลัง 10 โมงนักท่องเที่ยวจะขึ้นมาจากข้างล่างที่เป็นพวก one day trip คนตรงนี้ก็จะเยอะมาก เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะลงไปตรงสะพานที่มันเป็นรูปมือไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ลงไปก่อนที่จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมา ก่อนที่คนจะเยอะเราจะได้ถ่ายภาพเดี่ยวๆสวยๆได้ ซึ่งที่ลงกระเช้าไปจากที่พักของเรานะคะ ก็ลงไปประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเอง จากข้างบนยอดสุด banahill นะคะ เรานั่งกระเช้าลงมาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นก็จะถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ของ banahill ก็คือรูปที่มันเป็นแบบสะพานมือมือถือสะพานอยู่แค่ 5 นาทีเท่านั้นเองซึ่งกระเช้าเนี้ยขึ้นฟรีจะไปไหนมาไหนบนข้างบนเนี่ยที่ไม่ใช่ลงไปในพื้นข้างล่างนะไม่ใช่สถานีแรกเนี่ยคือฟรี ได้เลยห้ามลงไปถึงข้างล่างแล้วขึ้นมาใหม่อ่ะไม่ได้อันนั้นเขาคิดตังค์ใหม่ แล้วก็ตรงนี้อยากให้ดูว่าเขาบอกว่าอนาคตตรงนี้จะเป็นบอล คาสิโน หลังจากนี้นะคะใครที่แบบอยากชอบเสี่ยงดวงใดๆเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ก็มีครบ ซึ่งอากาศก็ดีคือตอนนี้อากาศไม่ร้อนแต่แดดแรงมาก เหมือนเราอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากยิ่งขึ้น <laughs> มันก็เลยยิ่งแรงจ้า อ๋อนี่มันวิ่งแค่นี้เหรอเราต้องเตรียมตัวลงนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ที่สะพานมือแห่งนี้นะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้ากว่านี้ <laughs> ขนาดเฟรมมาออกมาจากห้องเนี่ยประมาณ8โมงถึงนี่ประมาณแบบ8โมงนิดๆอะคนก็เยอะแล้วว่าแล้วคนก็จะไปแออัดอยู่ตรงจุดเดียวที่มันเป็นตรงรูปมือนั่นแหละคนมันก็จะแบบ <laughs> ไปเข้าคิวนั้น เพราะฉะนั้นถ่ายยังไงอะก็มักจะเป็นรูปหมู่ และถ้าวันไหนอากาศดีขึ้นมาบนนี้นะคะ ให้รีบมาถ่ายเลยเพราะว่าปกติตรงนี้เนี่ยมันจะมีอากาศแบบฟอกๆเป็นหมอก มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศแจ่มใส เกินไป ร้อน เราก็มา sample ก่อนเพราะว่าพวกคุณผู้ชายเนี่ยไม่มีใครตื่นเลย ก็เลยตั้งใจว่าจะตื่นมา8โมงแล้วก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเพื่อกลับไปกินข้าวต่อนะคะ เพราะว่า breakfast ที่โรงแรมเนี่ย มันเปิดตั้งแต่6โมงไปจนถึง9โมงครึ่งเท่านั้นเอง เราก็เลยต้องรีบกลับไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวรอพวกคุณผู้ชายตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าร้อนมาก อาหารเช้าของโรงแรมที่นี่ปิดเร็วมากอะ9โมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง ใช้เวลาช่วงเช้าให้เป็นประโยชน์ก่อน ในเมื่อเรานอนข้างบนแล้วถูกไหม
และก็ได้เวลาสนุกแล้วสิ เพราะด้านบนนี้นะคะ เราสามารถเล่นเครื่องเล่นได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลย เพราะว่าเขาเหมารวมกับค่ากระเช้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็สามารถเล่นเครื่องเล่นได้ทุกอย่างเลย
เข้าไปเล่นในแฟนตาซีพาร์คมาแล้วนะคะ เครื่องเล่นบนนี้ ฟรีไม่เสียเงินเลย เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นมาแล้วอะเราก็จะ <laughs> สามารถเข้าไปเล่นอะไรก็ได้ อันแรกที่เล่นคือ roller ไม่ มันชื่อ Alpine Coaster ก็คือมันสามารถเห็นวิวได้ 360 องศา อันนี้สนุกชอบ ส่วนอันที่สองเล่นอะไรอะ 4D 4 มิติ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะคล้ายๆกับ Universal ที่แบบ Harry Potter เข้าไปแล้วมีจอจอใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่าที่เนี้ยมันมีจอเดียวอยู่ข้างหน้า แล้วเป็นไง เหมือนอะไรนะ แว่นไม่เช็ดด้วย ก็เทคโนโลยีไง มันอาจจะยังไม่ได้ไกลขนาดนั้น แต่ว่ามันก็สนุกสนานได้ ถัดมาเราเล่นอะไรต่อ Tower Twist อันนี้ก็สนุกนะ แต่ว่ามันความสูงของมันเนี่ยแค่ 20 เมตร มันเลยไม่สูงมาก ความเสียวของมันมันเลยแบบลงมาอยู่แค่เนี้ย มันก็เสียวนะ หน่อยนึงเหมือนเรา drop ลงมา แต่ว่ามันยังเสียวไม่สุด roller coaster มันเห็นวิวแล้วก็ได้รูปมาด้วย อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นให้ดู มันไม่แรง มันเบรกได้เอง แบบเหมือน drift อะ
กึกกึกอ่ะเหมือนหนูจะหลุดอ่ะ
มันต้องค่อยๆไง ถ้าเธอปุ๊บเลยมันก็จะหน้าทิ่มหน่อยไปสวนสนุกเสร็จแล้วไปกินข้าวกันต่อ เรากำลังไปโรงบ่มไวน์ เดินมาสุดทางก็จะเจอกับ ร้านขายไวน์แล้วก็มีพวกบาร์บีคิวปิ้งย่างเราก็สามารถหาที่นั่งได้ ขึ้นมาชั้น2ก็จะเจอกับที่นั่งเหล่านี้ อยู่ชั้นบน นี่ อันนี้เป็นวัดแล้วก็อันนี้เป็นสวนดอกไม้ 4:30เรากลับมาที่ตรง Golden Bridge อีกรอบนะคะ คนค่อนข้างเยอะแต่ว่า feel ต่างจากตอนเช้ามาก เพราะว่าตอนนี้อากาศ อึมครึม ถึงจะมีแดดนิดหน่อย แต่ว่าอากาศมันก็จะแบบว่าฟล็อกฟล็อก ไม่สดใสเหมือนตอนเช้าที่เรามาก็เลยได้ไป2บรรยากาศ แต่ว่าคนเยอะมาก เยอะแบบว่าถ่ายยังไงให้มันหลบคนนะโคตรยาก 5:30เรากำลังไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ถัดมาอีก2ตึกอะต้อง เปลี่ยนชุด เหล่านี้แล้วก็เดินมาที่สระแต่ว่าสระของเขาเป็นสระในร่มนะแล้วก็เป็นสระน้ำอุ่นเดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะเป็นอย่างไร feel ตรงนี้เหมือนสวิตเลยอะ สระว่ายน้ำที่เราไปเบอร์เกนสต็อกก็เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะแบบมี outdoor ที่มันออกไปข้างนอกได้อะ ก็จะสวยมากถ้าออกไปข้างนอกได้ เพราะว่ามันเป็นสระน้ำอุ่นที่แบบเดินออกไปเหมือนแบบชาว Instagrammer อะไรอย่างเงี้ย ไปเล่นน้ำกันดีกว่า ผมนี้ไม่ได้เปลี่ยนจากการว่ายน้ำนะจ๊ะแต่ว่าเปลี่ยนจากการเล่นบาสจ้ะโอ้โหกระจายเต็มหน้าเลยก็สนุกดีมีกิจกรรมให้ทำแต่ว่า ลงยากมากใครมาเล่นแล้ว ลงบาสอันนี้เนี่ยบอกด้วยนะ
ส่วนมื้อเย็นวันนี้เราเลือกเป็นบุฟเฟ่ของโรงแรมนะเพราะเราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ <laughs> มันปิดหมดแล้วและไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปนอนดีกว่าบาย
อรุณสวัสดิ์วันที่3จ้ะปะเมื่อวานนี้เราเล่นแล้วเครื่องเล่นแต่ว่ายังเล่นไม่ครบวันนี้ก็เลยตื่นเช้ามาเก็บก่อนตอนนี้8 โมงยังไม่มีทัวร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมืองbanahillเป็นของเราไปเล่น roller coaster อีกรอบกันไป ปรากฏว่าสวนสนุกในร่มเปิด 8:30 นแล้วก็ Alpine Coaster เปิด 10 โมงจ้ะนนไกด์หลอกอะตื่นมาทำไมก่อน ฮะ เช็คเอาท์เรียบร้อยนะคะที่นี่เขากำหนดการเช็คเอาท์เนี่ยแค่ 10:30 นเท่านั้นนะ แล้วเราก็เตรียมลงไปข้างล่างต่อ ระยะทางจากโรงแรมที่เราพักไปจนถึงที่ ลงกระเช้าอ่ะมันก็คือทางที่เราขึ้นมานั่นแหละก็ประมาณ นิดหน่อยแต่ว่าก็จะมี bellboy เนี่ยเข็นกระเป๋าให้เราเลยแต่วันนี้สติของเราเนี่ยไม่ค่อยครบถ้วนสักเท่าไหร่เพราะว่าไปเล่นเครื่องเล่นมาเรายังไม่หายเวียนหัวเลยอ่ะ ยีนะพกยาหม่องมา วางพรมช่วยเราได้
ลงมาข้างล่างเราก็ตัดสินใจที่จะไปเมืองเก่าฮอยอันนะคะแต่ว่าอากาศเนี่ยมันร้อนมากเลยขอแวะนั่งชิลที่ร้านริมหาดร้านนี้ชื่อว่าร้าน The Deck House อันบังบีชสั่งกินเล่นแบบนิดหน่อยเนี่ยราคาออกมาร้านนี้ถือว่าสูงเลยนะเพราะไกด์ก็บอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของนักท่องเที่ยว feel แบบพัทยาอะไรอย่างนี้เราก็คือเป็นหนึ่งในนั้นที่จ่ายราคาแพงอยู่
และตอนนี้เราเข้าสู่เมืองเก่าฮานอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จะเดินเล่นนิดหน่อยแต่ว่าแดดร้อนมากอ่ะเดี๋ยวไปหาร้านกาแฟนั่งก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วก็เดินทางมาถึงฮอยอันแต่ด้วยอากาศที่ร้อนมากแบบร้อนมากร้อนมากๆทำให้เราเนี่ยไม่สนุกเลยก็เลยได้เนี่ยแค่แวะกินน้ำตะไคร้ชื่อดังของร้านแล้วก็หาร้านนั่งกินขึ้นไปชมวิวบนดาดฟ้านิดหน่อยแล้วก็ต้องลาก่อนเพราะว่าร้อนจนน่าหงุดหงิดตอนที่เราไปเนี่ยขอแอบบอกว่าเดือนกรกฎาคม ป่ะเช็คอินที่พักคืนสุดท้ายกันดีกว่าที่พักคืนสุดท้ายนะคะเรานอนกันที่ Four Point by Sheraton Da Nang
แต่เอ๋ Room tour โรงแรม Four Point by Sheraton นะคะ อันนี้อยู่ในตัวเมืองของดานังแล้ว ห้องนี้เป็นประเภทห้อง corner คืออยู่ห้องมุม แต่ละชั้นจะมีแค่ห้องเดียวเท่านั้น เข้ามาเจอกับห้องน้ำก่อน ซึ่งห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำของแขกหรือว่าเป็นห้องน้ำ guest นะคะ เข้ามาก็จะเป็นโต๊ะประชุม โต๊ะนั่งกินข้าวอะไรเป็นห้องรับแขกมีเครื่องชงกาแฟด้วย แล้วก็จะเป็น วิวหาด ไปทางนู้นหูคนเต็มเลย เป็นวิวหาดเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่โซนของห้องนอน มีประตูปิดด้วย อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอน ก็วิวเดียวกัน แล้วอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนห้องน้ำ
เต็ง
มีเตารีดให้ด้วย แล้วอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของห้องรูคือ จะมีอ่างอาบน้ำที่เห็นวิวหาดแบบนี้ เพราะว่าทั้งตึกนี้ห้องธรรมดาจะไม่มีอ่างเลย จะมีเฉพาะห้องมุมเท่านั้นที่จะมีอ่างแบบนี้นะคะ ไปอาบน้ำดีกว่า
ได้เวลาไปกินอาหารทะเลกันแล้ว ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าถูกมาก จะถูกหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เพราะว่าเรานะก็บอกไกด์ขอร้านท้องถิ่นเอาแบบกินสนุกสนุกเอาเป็นร้าน local เลย ก็เลยได้ร้านนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร แต่ว่าไกด์เขาอ่านว่าลังกานะ เป็นร้านแบบนั่งกินไม่มีวิวอะไรทั้งนั้น แต่ว่าของทะเลเนี่ยสดๆเต็มตู้ไปหมดเลย ตอนเลือกเนี่ยค่อนข้างวุ่นวาย เราสั่งกันเยอะมาก กุ้งหอยปูปลากั้งจะสั่งปลาหมึกอีกเนี่ยแต่ว่าเจ๊เนี่ยเจ๊คนที่เขาคอยตักของชั่งกิโลให้บอกว่าพอแล้วไปกินก่อนมันเยอะแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดเราก็งงนะอยากสั่งต่อแต่ก็ไม่ให้สั่งแต่ในที่สุดก็ไม่อิ่มจ้าต้องลงไปสั่งอีกรอบจนเจ๊แกเขาก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะว่าอ้าวที่สั่งไปเนี่ยไม่พอหรอบิลออกมายาวเหยียดเลยนะทุกคนมื้อนี้เนี่ยเรากินกันไป10 ล้านดอง <laughs> ไม่ใช่10 ล้านบาทนะรวมๆแล้วก็ประมาณ 16,000 17,000 นี่แหละถือว่ารสชาติโอเคแต่ว่าสั่งอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่หักคะแนนตรงนี้แล้วกันแต่ถือว่าเป็นอาหารทะเลที่สดเลยแหละราคาเช็คบิลออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกนะ ไม่ถูกเลย <laughs> แต่ค่ำคืนนี้ยังไม่จบเราต้องไปให้สุดนะจ๊ะเพราะว่าเราเนี่ยอยากเรียนรู้วัฒนธรรมการเที่ยวกลางคืนของเขาทุกคนในทริปก็บอกว่าอ่ะลองเลยจ้าปามาก็ไม่ได้ขัดอะไรเลยก็เลยไปกันทั้งหมดนี่แหละพี่ไกด์เขาก็แนะนำร้านนี้เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเกรดระดับสูงหน่อยของเขาราคาก็อาจจะสูงกว่าที่อื่นๆแล้วคนเที่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะอ่ะลองดู พอมาถึงเขาก็เสิร์ฟผลไม้ก่อนเลย แล้วพอเราเปิดเหล้า1ขวดนะ เอ้า กลายเป็นโต๊ะ VIP ไปซะอย่างนั้น แล้วที่นี่ก็ตกใจนะว่าเขาให้เอาลูกโป่งเข้ามาทำอะไรด้วย อ๋อ มันคือลูกโป่งฮันซานี่เอง อ่ะ ก็แปลกดี
มาเรียนรู้วัฒนธรรมการเที่ยวของเขา บริการดีสุด ถูกสุด ดี มาลอง เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับนะคะ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วมาหาร้านกาแฟกิน ซึ่งเราเป็นตัวเลือกว่าจะไม่เอาร้านกาแฟเวียดนาม ก็เลยหาร้านนี้มาเจอชื่อว่าร้านบูรวาดเป็นร้านที่ขายไอศครีมบวกกับกาแฟ มีทั้งกาแฟปกติกาแฟตะวันตกแล้วก็กาแฟของเวียดนามด้วย แล้วก็ บรรยากาศของร้านเนี่ยจะคล้ายๆกับบ้านของเราก็สวยงามเป็นสีขาวๆไม้ๆแบบนี้ ก่อนกลับมื้อสุดท้ายนะคะ เราก็แวะมากินที่ร้านมาดามเลินอีกหนึ่งรอบ คือมื้อนี้เนี่ยโจทย์คืออยากกินอาหารท้องถิ่น แต่ไกด์เขาก็แนะนำร้านท้องถิ่นที่มันดูเป็นท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยกลัวว่ารสชาติมันจะท้องถิ่นเกินไปก็เลยมาร้านเดิมที่เคยกินไปตั้งแต่วันแรก แล้วรสชาติเนี่ยมันเหมือนแบบฟิวชั่นนักท่องเที่ยวกินได้ไม่ใช่ท้องถิ่นขนาดนั้น แล้วก็ยังพอมีอาหารพื้นเมืองอยู่วันนี้เนี่ยเฟรมอยากกินแหนมเนือง แต่ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าแหนมลุยอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวมาลองชิมดูว่ามันจะเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่ามื้อสุดท้ายก่อนกลับนะจ๊ะ
แหนมเนืองของเขาเนี่ยเครื่องเคียงคล้ายกันนะ แต่ว่าแผ่นแป้งของเขาจะบาง แล้วก็กินกันแบบแห้งๆนี่แหละ ของเราเนี่ยปกติมันจะต้องไปจุ่มน้ำก่อนใช่ไหมมีผักแตงกวามะม่วงแล้วก็ผักอื่นๆเนี่ยก็คล้ายๆกันแต่ของเขาจะเค็มกว่านิดนึง ส่วนอีกเมนูเขาบอกว่าต้องลองชื่อเนี้ยชื่อว่าเป็นควาย <laughs> คล้ายๆกับขนมเบื้องยวนกรอบก็อร่อยดีน่าลองอยู่นะ
Cảm ơn vì đã đến chơi, đến du lịch đất nước Việt Nam. Hẹn gặp lại, luôn luôn chào đón.
แปลว่าอะไร
ขอบคุณที่มาเที่ยวและชมเมืองเวียดนาม ก็ยินดีต้อนรับตลอดนะครับ
มาใหม่นะอ่ะบ๊ายบาย
มาใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
<laughs> และนี่คือเวียดนามในแบบฉบับของ famframe นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย